ขณะนี้พี่โออยู่ที่เฮาส์สามย่านสามย่านมิตรทาวน์นะครับ มาชมภาพยนตร์เรื่อง The Book of Solutions หรือชื่อภาษาไทยว่าปั้นฝันให้เป็นหนังจากผลงานผู้กำกับมิเชลกอนดรีเป็นคนที่กำกับเรื่อง Eternal Sunshine The Spotless Mind นะครับเขาทำทั้งหนังฝรั่งและหนังฝรั่งเศส <laughs> ทำทั้งหนังภาษาอังกฤษและหนังฝรั่งเศส เดิมทีเรื่องนี้เขาก็จะให้เป็นหนังภาษาอังกฤษแหละ แล้วก็มันไปไม่รอดหรือว่ามันช้าเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นฝรั่งเศสแทนนำแสดงโดยปีแอร์นิเนกับบลองกระแดงนะครับ คือตัวพระเอกเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นไบโพล่ากับ paranoid แล้วแต่อยากทำหนังก็ต้องอาศัยคุณป้าคือบลองกระแดงนะครับ ตัวละครตัวนี้ได้แรงบันดาลใจมาจากป้าของผู้กำกับจริงๆ ก็น่าจะสนุกเป็นหนัง comedy ดราม่าความยาว 1 ชั่วโมง 43 นาที น่าจะฉายที่เมเจอร์ด้วย SF ด้วย แล้วก็เฮาส์สามย่านด้วยนะครับ คุณผู้ชมสะดวกที่ไหนไปดูที่นั่นเลยครับ จะเข้าฉายตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ 10 กรกฎาคมนี้เป็นต้นไปครับ ในโรงภาพยนตร์ทุกเครือ